เออแหละให้เห็นให้หมด จะได้ดูตอนหงายท้อง เนี่ยลุกเดี๋ยวก็ลุกไปละ แป๊บนึง ไปละไปละ <laughs> ทีแรกหนูนึกว่าเขาเล่น หาว่าเอ้ยเก้าอี้ไม่มีน่ะเห็นไหม คนนี้ที่เอาเก้าอี้เข้ามา หน้าพี่ เขาหันดูเขาต้องรู้ หน้าพี่ เขาหันดูเขาต้องรู้
เดี๋ยวมึง
เขาหันดูหนูก็เห็นว่าเขามองแล้วทำไมเขาไม่รู้เก้าอี้เขาไม่มี
อ่ะ